มีเหตุการณ์เป็นสี่วัยรุ่นก่อเหตุแทงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเป็นตำรวจของสภ.เมืองตรังได้รับบาดเจ็บสาหัสเพราะว่าไม่พอใจที่ตำรวจเนี่ยนะครับไปตักเตือนเขาเรื่องกรณีเร่งรถเสียงดัง ล่าสุดครับก็ไปตรวจสอบข้อมูลไปดูหลักฐานต่างๆ ติดตามตัวตอนนี้เจอแล้วว่าเป็นใครที่ก่อเหตุแล้วก็มีการเดินทางเข้ามามอบตัวกันแล้วด้วยครับ กล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์ไว้นะครับ วัยรุ่นขับรถกระบะแต่งซิ่งสีขาว ขับปาดหน้ารถจักรยานยนต์ของดาบตำรวจพงศธรคงศรีทองท่านเป็นผู้บังคับหมู่งานปราบปรามสภ.เมืองตรังครับก่อนที่จะชกต่อยแล้วก็ใช้อาวุธเนี่ยแทงดาบตำรวจพงศธรได้รับบาดเจ็บสาหัส เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเที่ยงคืนของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาบริเวณถนนพระรามหกอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ ต่อมาผู้กำกับการสภ.เมืองตรังก็ออกมาให้ข้อมูลนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยดาบตำรวจพงศธรเนี่ยแต่งกายนอกเครื่องแบบ แล้วก็ออกปฏิบัติหน้าที่สืบสวนหาข่าวครับไปตรวจสถานบันเทิงบริเวณตลาดชินตาต่อมาก็ได้รับแจ้งจากวิทยุครับว่ามีผู้ขับขี่รถยนต์เนี่ยโอ้ส่งเสียงดังมาเร่งเครื่องมาเบิร์นยางรถก่อความเดือดร้อนรำคาญในยามวิกาลครับ พอได้รับแจ้งอย่างนี้เนี่ยดาบตำรวจพงศธรท่านก็ขี่รถไปไปว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ขี่รถออกมาเพื่อจะกลับที่พักนะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนที่จะถูกทำร้ายหลังจากนั้นครับกลุ่มคนร้ายก็คือคนร้ายที่ขับรถกระบะสี่ประตูยี่ห้ออีซูซุสีขาว ตามมาครับตามมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุก็จอดรถปาดหน้ารถจักรยานยนต์ของดาบตำรวจพงศธร ก่อนที่หนึ่งในคนร้ายจะลงมาจากรถพร้อมกับอาวุธก็คือมีดสั้น แล้วก็แทงที่ดาบตำรวจพงศธรจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ขณะนั้นครับมีตำรวจอีกนายหนึ่งที่จอดรถอยู่ฝั่งตรงข้ามก็เห็นเหตุการณ์ก็ได้ใช้ปืนพกเนี่ยยิงขึ้นฟ้าเพื่อระงับเหตุ คนร้ายจึงได้ขึ้นรถแล้วก็หลบหนีไป เบื้องต้นนะครับทราบว่ามีคนที่อยู่บนรถทั้งหมดเนี่ยสี่คนเป็นชายสามคนเป็นหญิงอีกหนึ่งคนแล้วตอนนี้จากการตรวจสอบทราบแล้วว่าทั้งสี่คนเป็นใครครับ
รถยนต์กระบะที่ก่อเหตุก็ขับไล่ตามมาแล้วปาดหน้า ผู้โดยสารด้านด้านซ้ายของผู้ขับขี่ครับลงจากรถเข้ามาถึงก็ ใช้มีดแทงทำร้ายตำรวจเลย
ครับทีนี้กลุ่มคนร้ายที่มาด้วย
อ๋อทราบทราบแล้วครับ
รถกระบะประมาณกี่คน
ทราบแล้วครับมาแล้วมาด้วยกันประมาณสี่คนครับมีผู้หญิงอยู่ด้วย
ครับ
ทราบกลุ่มแล้วครับโดยมีกล้องของ Smart Safety Zone จับภาพได้ตั้งแต่เมื่อคืน
ครับ
นะครับก็คงจะได้ตัวเร็วๆนี้ครับ
ทีนี้แล้ว
ต่อมาเนี่ยตำรวจเขาก็สามารถติดตามนะครับ
ครับ
ค่ะ
ติดตามได้แล้วก็ไปยึดรถคันที่ก่อเหตุได้เพราะว่าหลักฐานชัดเจนอะ
อืม
จากคลิปวงจรปิดที่เห็นตอนก่อเหตุนะครับ
แล้วตอนก่อเหตุเนี่ยพอได้แทงเขาแล้วแล้วก็ตำรวจยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยโอ้โหขับรถออกไปด้วยความรวดเร็วเลยนะครับเร่งเครื่องเต็มที่เต็มกำลังเลย
อืม ครับ อืมหลบหนีไปเลย
กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้เห็นชัดเลยทีเดียว
ครับคือรถที่เจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามไปรถที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ยถูกนำไปจอดทิ้งไว้ด้วยนะครับอยู่ในพื้นที่โคกหนองนาโมเดลในเขตอำเภอเมืองจังหวัดตรังแล้วก็อย่างที่เราเห็นเนี่ยคุณผู้ชมครับมีผ้าคลุมมิดชิดนะตัวรถก็มีร่องรอยถูกยิงหลายจุดแต่ไม่พบกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับก็น่าจะเอารถไปแอบซ่อนไว้อะ จากการสืบสวนก็ทราบว่าคนขับเนี่ยเป็นลูกชายผู้ใหญ่บ้าน
อืม
แล้วล่าสุดนะครับเมื่อประมาณสักสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยครับที่สภ.เมืองตรังนายพิชานนท์อายุสามสิบสองปีครับเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนโดยรับว่าตนเองเป็นคนขับรถยนต์คันดังกล่าวในคืนที่เกิดเหตุ ต่อมาหลังจากนั้นประมาณสักสี่ทุ่มครึ่งเจ้าหน้าที่ก็ไปคุมตัวมือแทงครับ มือแทงคือนายสุภชัยอายุยี่สิบหกปีหลังจากที่เข้ามามอบตัวกับตำรวจแล้วก็ถูกสอบปากคำอย่างเคร่งเครียด
ค่ะ
มีญาติญาติร่วมเดินทางมาด้วยนะครับส่วนคนร้ายที่เหลืออีกสองคนตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้ว มามอบตัวสองคนแล้วก็ออกหมายจับแล้วเดี๋ยวต้องติดตามจับกุมตัวอีกสองคนนะครับ
จากการให้ปากคำเบื้องต้นนายพิชานนท์ซึ่งเป็นลูกชายผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบอกว่าตัวเองขับรถจริงครับแต่ว่าไม่ได้ลงไปจากรถนะครับแต่ว่าเพื่อนที่มาด้วยกันนี่แหละที่ลงไปก่อเหตุ
ครับ
แทงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ